สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการฝังสีปากและปากของพิมตอนนี้นะคะ ก็คือผ่านมาได้ เจ็ด วันแล้ว พิมไม่ได้ทาลิปสติก ไม่ได้ทาลิปกลอสสีใดๆทั้งนั้น พิมทาแค่วิตามินบำรุงอย่างเดียวเลยนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าน้องพิมไปทำอะไรมา <laughs> ไม่อยากรู้ก็จะบอก ไปดูเลย ก็จะเห็นได้ว่า ตาโล้น <laughs> แล้วก็ปากดำมากยังไม่ได้ทาลิปแล้วก็ยังไม่ได้แต่งตานะคะ เรามี plan เรามี plan เรากำลังจะไปเสริมสวยกัน อยากลิฟต์ขนตา เพราะว่านี่ทุกวันนี้แบบปิดแมสอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันแบบเห็นแค่เนี้ย ก็เลยคิดว่าแค่เนี้ยต้องสวย <laughs> พอไปส่องใน ไอ จี ร้านมา รู้สึกว่าเขาก็ทำปากสวยเหมือนกัน ก็เลยคิดอยู่นะคะ พิมก็เลยแค่ไม่ได้ทาปากมา พิมแอบทาลิปมันไปแล้วนะคะ เพราะว่าปากแห้งมาก แบบเผื่อไว้ เผื่อถ้าเราอยากจะทำปั๊บจะได้ทำเลย นี่ทาแค่ลิปมันมา ลืมบอกนะคะว่าจริงๆแล้วคนที่จะมารีวิวไม่ใช่พิมพ์ <laughs> น่าจะเป็นคนนี้คิดมาแล้วใช่ป่ะว่าเสื้อมันเข้าธีมร้าน ให้ดูให้ดูธีมร้านพร้อมกับเสื้อนาง รอเล่นนะพิมพ์ทำเธอนั่งรอนะทำขนตากันก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่บนเตียงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามา lifting ขนตากัน
และนี่ก็คือขนตาที่เสร็จทันทีนะคะ รู้สึกว่ามันงอนมากพิมแบบชอบมาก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 สครับปากแล้วก็ทายาชารอเรียบร้อยแล้วนะ คือเป็นคนชอบปากแดงๆ ส้มๆ สีนี้นะคะ ก็เป็นสีที่พิมเลือก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง หลังทำเสร็จทันทีนะคะ ขออภัยแล้วปากอาจจะเลอะนิดนึง คือมันยังบวมอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะยุบลงกว่านี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวความสดของสีก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน
อันนี้คือปากหลังจากที่กินข้าวไปแล้วมื้อหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามแล้วที่เราได้ไปฝังสีปากมานะคะ ตอนนี้พิมจะมาอัปเดตละกันว่าหลังจากที่เราได้กินข้าวแปรงฟันอาบน้ำไปหลายวันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้นะคะก็จะมีบางส่วนของปากพิมพ์ที่กำลังลอกอยู่ มันจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันเนาะในการที่ลอกออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะได้สีที่แบบธรรมชาติที่สุด ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการลอกของมัน วันนี้ก็คือไม่ได้ทาลิปเลยไม่ได้ทาลิปสติก แต่ว่าทาลิปมันทั้งวันเลย เพราะว่าความรู้สึกคือมันจะแบบแห้งๆ ปากแห้งตลอดเวลา ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็ผ่านมาอีกสองวันแล้วมาอัปเดตกันดีกว่าว่าปากของพิมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ จากที่ครั้งที่แล้วที่พิมบอกว่ามันกำลังอยู่ในลอก process อยู่ใช่ไหมพิมคิดว่าตอนนี้มันก็ยังลอกไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือมันจะมีบางส่วนที่รู้สึกว่าเออมันยังแห้งๆอยู่ สีตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่สีที่เราจะได้นะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูไปเรื่อยๆนะคะ พิมว่าอีกสักสองวันน่าจะครบหนึ่งอาทิตย์แล้วแหละ อืม ใช่ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ และวันนี้นะคะก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่พิมได้ไปฝังสีปากมา คือพิมอะเป็นคนที่ชอบทาลิปมันแบบที่มีสีนิดนึงนะคะ ไม่ก็ลิปกลอส คือเป็นคนแบบไม่ชอบลิปสติกเท่าไหร่ แล้วคราวเนี้ยเราก็เลยไปหารีวิว แล้วรู้สึกว่าเออการฝังสีปากอะมันเหมาะกับเรานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สีอะค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลย แล้วก็ไม่ได้ชัดขนาดเหมือนทาลิปสติกแก้ปากคล้ำเฉยๆอะทำให้มันดูแบบเออปากสุขภาพดี อันเนี้ยหลายคนน่าจะอยากรู้นะคะ เพราะว่ามีคนทักเข้ามาถามพิมอยู่นะว่ามันเจ็บไหม มันไม่เจ็บค่ะทุกคน ตอนทำอ่ะคือลงยาชาตลอด คือเท่าที่จำได้อ่ะลงยาชาแบบหลายรอบมาก ทำเสร็จชั้นหนึ่งปั๊บก็อาจทำชั้นบนต่อ อันนี้ลงยาชามาทำชั้นนี้ทับใหม่ ก็คือลงลงแบบลงสลับกันไปเรื่อยๆ หลังจากที่ทำเสร็จมันก็จะมีความบวมๆตุยๆยาชาหน่อยนะ คือเราจะไม่รู้สึกอะไรจนยาชาหาย จะรู้สึกมีความแสบๆนิดนึง อารมณ์เหมือนเรากินส้มตำเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยพิมทำเสร็จอะก็คือออกมาจากร้านแล้วก็ไปกินข้าวเลย <laughs> อ๋อ ความลำบากที่สุดนะคะ ไม่ใช่ความเจ็บ แต่ว่ามันคือความที่มันจะต้องมีเหมือนผ้าอะไรมายัดในปากเราเพื่อที่จะ ให้ปากเรามันแบบอ้าขึ้นอย่างเงี้ย แล้วทำให้เรากลืนน้ำลายได้ยากตอนทำ หลายๆคนคงสงสัยนะคะว่าฝังสีปากกับสักปากอ่ะมันมันต่างมันเหมือนกันยังไง คือมันไม่เหมือนกันนะคะ ฝังสีอ่ะมันจะแบบเหมือนไม่ฝังลึกเท่ากับสักปาก เท่าที่พิมถามมาคือมันจะแบบอยู่แค่บริเวณผิวหนังชั้นกำพร้าชั้นแบบชั้นนอกๆเท่านั้นนะไม่ทำร้ายผิวไม่เจ็บไม่แสบบวมน้อยมากๆ ที่พิมอัปเดตไปพิมก็รู้สึกว่าอย่างที่ดูอัปเดตของพิมมาทุกๆวันพิมอาจจะเจอการบวมเล็กน้อยแบบน้อยมากดูแทบไม่ออกตอนที่ทำเสร็จทันทีผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงอ่ะก็คือหายแล้วนะ วันที่สองจะรู้สึกว่าปากแห้งมากแล้วก็ลอกๆออกมานะคะ วันที่สามเป็นวันที่น่าจะน่าจะแห้งหนักที่สุดแล้ววันต่อๆไปอ่ะก็คือดีขึ้นเรื่อยๆ พยายามทาลิปมันแล้วก็ทาวิตามินนะคะ มันจะทำให้ปากของเราอ่ะลอกออกมาได้สวยกว่านะ แต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ได้สั้นกว่าการสักปาก มันจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ แล้วแต่บุคคลสีความสดอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะชัดมากที่สุดตอนประมาณเดือนที่สามพิมไปทำมาที่ Lash Day Studio นะคะ เดี๋ยวพิมจะแปะข้อมูลของเขาไว้ให้แล้วกัน ไปสอบถามราคาโปรโมชั่นอะไรต่างๆที่ร้านได้เลย พิมคิดว่า วันที่พิมเอาคลิปมาลงอันเนี้ย <laughs> มันน่าจะผ่านไปนานมากๆแล้ว มันมีเฉดสีให้เราเลือกเลยนะ ว่าเราอยากได้แบบเออออกชมพูแดงส้มอะไรอย่างเงี้ยที่พิมเลือกมาจะออกแดงๆหน่อยนะคะ แดงๆส้มๆ แนะนำว่าให้เลือกสีที่มันเข้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าเออค่อนข้างสีธรรมชาตินิดนึง ถ้ามันลอกออกมา มันจะได้มีสีติดอยู่ที่ปากเรานะ อ๋อลืมพูดไปเลยว่าอีกอย่างหนึ่งที่พิมไปทำมาคือ คือขนตานะคะ พิมไป lifting ขนตามา พิมรู้สึกว่าทุกวันนี้ชีวิตพิมง่ายมาก อันนี้ก็คือดีอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องอัปเดตนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ใครที่คิดจะไปทำอยู่เลือกร้านดีๆนะคะ เพราะว่ามันทำกับหน้าเราเนาะ <laughs> ทำแล้วทำเลยนะคะ ยังไงหาข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พิมหน่อยนะคะ ไปที่ ไอ จี พิมด้วยนะ บ๊ายบาย